ชุดกรรมการนะครับ รับพระสาม แบคโคเดียม โฮโลแกรมสีเขียวแล้วก็พระขันนะครับ เลื่อนมาสักหลวงพ่อชอุ้มนะครับ ชุดกรรมการสร้าง 999 ชุดเท่านั้นนะ
ใช่
อันนี้พระขันนี่ไป ลุ้นเนื้อทองคำอีกหนึ่งต่อนะ ถือว่าคุ้มนะครับชุดกรรมการนะรับพระสามเหรียญนะ คุ้มไหมล่ะ แบล็คโรเดียมโฮโลแกรมเขียวนะครับสวยมากนะ สวยกว่านี้ต้องไปที่วัดนั่นแหละ ดูครับ สวยมากครับ สวยครับ ยอมใจผู้สร้างครับ